สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาสอนเพื่อนๆเย็บโสร่งผู้ชายนะคะ โดยการขึ้นทรงสำเร็จแล้วก็ใส่ยางนะคะ เริ่มแรกให้เราตัดความยาวที่เราต้องการนะคะ แต่ถ้าเราไม่ตัดเราใช้ความยาวสุดผ้าก็ได้นะคะ แล้วให้เราพับตะเข็บให้มันอยู่ด้านในเข้ามาด้านในนิดนึงในลักษณะในรูปตะกี้นะคะ จากนั้นเราก็จะมาวัดสะโพกนะคะ ตัวนี้นะคะสะโพกอยู่ประมาณ สี่สิบสี่ นิ้วนะคะ เราจะใช้ที่ ห้าสิบสอง นิ้วนะคะ แล้วเราก็ติ๊ก สองตำแหน่งไว้นะคะ จากนั้น ตรงนี้คือกึ่งกลางนะคะ ตรงนี้คือที่เราติ๊กไว้คู่กันสองข้าง แล้วก็เอามา พับเข้าหากึ่งกลางในลักษณะนี้นะคะ เหมือนการพับทบ เข้าหากลางตัวนะคะ แต่จะ พับเข้ามากน้อยก็คืออยู่ที่รอบสะโพกคนใส่นะคะ ตัวนี้นะคะเอวลูกค้า สามสิบห้า นะคะ อันนี้คือกำหนดคร่าวๆนะคะ สามสิบห้า สะโพก สี่สิบสี่ นะคะ เราก็จะขึ้นทรงสะโพกอยู่ที่ ห้าสิบสอง นะคะ ก็คือบวกได้ตั้งแต่ ห้า นิ้วถึง สิบ นิ้วเลยนะคะ ตามชอบ จากนั้นนะคะเราก็จะมา วัดสอบดูนะคะ ถ้าเราวัดอย่างนี้นะคะ จะอยู่ที่ ยี่สิบหก นิ้วนะคะ แล้วก็มาตัดยางกันนะคะ อันนี้ยางที่เราตัด เราตัดที่ ยี่สิบเก้า ยี่สิบแปด ถึง ยี่สิบเก้า นิ้วนะคะ อยู่ที่การลดหย่อนยางนะคะ เริ่มต้นได้ตั้งแต่ สาม นิ้ว สอง นิ้ว สาม นิ้ว สี่ นิ้ว ห้า นิ้ว อะไรก็ว่าไปนะคะ อยู่ที่ ความยืดหยุ่นของยางนะคะ ถ้าวิธีง่ายสุดเราก็คือดึงยาง เอายางมาดึงใส่เอวคนใส่นะคะ เป็นวิธีที่คำนวณยางได้ง่ายที่สุดนะคะ แน่นแค่ไหนก็คือแค่นั้นนะคะ เราเอายางมาต่อกันเสร็จนะคะ เราก็จะทำการเย็บ ปิดตรง ที่เรา ขึ้นทรงไว้นะคะ ราคางานนะคะ ราคางานนี้เริ่มต้นได้ตั้งแต่ หกสิบ บาทนะคะ หกสิบ บาท แปดสิบ บาท หนึ่งร้อย บาท อะไรก็ว่าไปนะคะ ตามความพอใจของช่างกับลูกค้าตกลงกันนะ เย็บยึดนะคะ จากนั้นเราก็จะทำการห่อยางนะคะ การห่อยางนี้นะคะ ถ้าเราอยากง่ายให้เราใช้ตีนผีข้างเดียวนะคะ ตีนผีข้างเดียวนี้มีขายทั่วไปนะคะ ตามร้านขายอุปกรณ์ตัดเย็บนะคะ หรือร้านที่เกี่ยวกับพวกขายจักรนะคะ หรือซื้อกับช่างซ่อมจักรอะไรประมาณนี้นะคะ ใน Lazada ก็น่าจะมี จากนั้นเราก็จะทำการห่อยางค่ะ เป็นการห่อยางนะคะ ขั้นตอนนี้เราจะไม่เหยียบยางนะคะ ยางเราจะสามารถลูดได้โดยรอบนะคะไล่ยางให้เสมอกันนะคะ แล้วเราก็ล้อได้นาวออก เปลี่ยนตีนผีเป็นตีนธรรมดาเหมือนเดิมนะคะ จากนั้นเราจะวิ่งเส้นกลางนะคะ ดึงยางให้ตึงนะคะ แล้วก็วิ่งโดยรอบ การวิ่งแบบนี้นะคะ ต้องดึงยางให้ตึงนะคะ ไม่งั้นเข็มจะหัก ห้ามปล่อยมือเวลาที่เราจากเรายังวิ่งอยู่นะคะดึงบนดึงล่างนะคะ แล้วก็วิ่งกึ่งกลาง ก็ออกมาเสร็จเรียบร้อยนะคะ โสร่งไส่ยางเอวนะคะ เหมาะกับคนแก่นะคะ คนแก่เขาจะนุ่งลำบากนะคะ ก็จะใส่ยางเพิ่มความสบายนะคะ ออกมาทรงสวยนะคะ อันนี้เอวสามสิบห้านะคะ ใส่ยางเรียบร้อยก็จะเหลืออยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเก้า สามสิบ นะคะ วัดสอบเอวสะโพกนะคะ ให้ได้ขนาดที่ลูกค้าโอเค เรียบร้อยนะ